ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้แหละ งองูค่ะตีมงองูตีมงองู เราก็รอกันนะคะเรารอ อ่าเสียงลายเสียงลายครับเสียงลาย อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> นึกว่ามีงานมีคนทักมีอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ตอบไม่มีค่ะไม่มี เอ เอ้ยเอ้ย เขาหลอกเขาบอกว่าเราเป็นงูครับเป็นงูที่เป็นนาคี
ทักทายพี่ปุ๋ยหน่อย
พี่ปุ๋ยฉันรอเธออยู่ <laughs> ฉันรอเธออยู่
เอ่อ
<laughs> ขอเพลงขอเพลงมีงูออกมาหน่อยร้องไม่เป็นน่ะดิ ร้องไม่เป็นน่ะ มันร้องมายังไงอะไอ้กุชชี่เบลอะไรนั่นเหรอ
เอ่อสวัสดีลูกค้าหน่อย
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าฟอร์ดไอเมราชพฤกษ์พระรามห้าด้วยนะคะวันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์แบบเอ่องาน
ที่
dinner after party ค่ะของ Ford ไอ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้าที่ทาง อาร์ เอ็ม เอ City Motor จัดขึ้นนะคะ อาร์ เอ็ม เอ City Motor จัดขึ้นค่ะรวบรวมระหว่างทีมงานทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายฝ่ายศูนย์ service ฝ่ายสินเชื่อฝ่ายการเงินฝ่าย everything ที่ทำงานใน อาร์ เอ็ม เอ City Motor ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็น Mitsu Mitsu อาร์ เอ็ม เอ แล้วก็ Ford อาร์ เอ็ม เอ ค่ะทำงานร่วมกัน ทำอ่ะทำงานในเครือเดียวกันแล้วก็จะมีจัดปาร์ตี้หนึ่งครั้งนะคะจัดปาร์ตี้หนึ่งครั้ง
อ่า พี่ปุ๋ยบอกใกล้ถึงแล้วรถติดมาก
ใช่ค่ะ ชุดแม่เบี้ยก็เด็ดเหมือนกันครับในละครแม่เบี้ยเดี๋ยวพี่
งองู
อ๋อไม่งองูแต่เป็นแม่เบี้ยไงอ่า ของพี่มัดหมี่ใช่ไหมฮะ
งูเบี้ย งูเบี้ย
ไม่ใช่เอ่อแม่เบี้ย ถ้าแปลคำศัพท์จากภาษาไทยก็น่าจะเป็นงูใช่เป็นงูแม่แบ้นะ <laughs> แม่แบ้
ก็งูเห่าอ่ะ ใช่ปะ
แม่เบี้ยแม่เบี้ยเออโอ้ยทุกคน เขาพร้อมใจกันง่วงเนาะแสดงว่าตอบแม่ตอบเพจ
เนี่ย กอไก่เนี่ยเห็นนะไก่
อ๋อ
แล้วจะลงงูยังไง คือมันง่วงก็ไม่ได้ชุดนี้มันไม่นอนนะชุดไก่เนี่ย
อ๋อไม่รู้อีกอ่ะอ่าไม่รู้เหมือนกันอ่ะ <laughs> บอกไม้ถูก อะไรอ่ะทำไมมีชุดหมอลำด้วยเหรอชุดหางเครื่องเหรอคืององูยังไงอ่ะ เดี๋ยวเรารอดูกันรอดู อาจีอยากติดงูเกตเหมือนกันแต่ด้วยความที่เราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเออ เราแต่งหน้าไม่เก่งเราแต่งได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเอาแต่งหน้าไม่ทันเหรอแต่งหน้าไม่ทันเหรออุ๊ย
แต่งหน้าไม่ทัน
<laughs> คุณพอเป็นงูด้วย <laughs> โอ้เดี๋ยวค่ะ เป็นงูเหมือนกันค่ะเป็นงูเหมือนกัน งูนะคะงู เดี๋ยว กำลังส่องหาทีมงานของเราค่ะ เมื่อกี้นี้เข้าไปแล้วสาม สามท่าน ไอ้สามทีม ง่วงแต่พอเจอแอลกอฮอล์หายง่วง อาจีไม่กินค่ะ อาจีไม่กิน อาจีไม่กิน
อ๋อโลโก้หนาเลยเนี่ย
ไม่เห็น อันนี้ไม่เห็น
ไม่เหลืออันนี้อันนี้อันนี้
อันอ๋อ อันนี้เห็น
อันนี้เป็นโลโก้สปอนเซอร์เลยอยู่ตรงนี้เลย
สปอนเซอร์ต้องเข้าฟอร์ดอาร์มีราชพฤกษ์พระรามห้าแล้วนะคะ สวยเซ็กซี่จังครับ มีคนบอกเมื่อกี้ว่าไม่เซ็กซี่ไม่สวย เอ้า ตกลง <laughs> ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
แต่เราใส่ข้างบนครบแล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ต้องลงมาอีกอะ ลงอีกกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะลงอีกกว่านี้ก็ไอ้นี่แล้วค่ะ
อยู่เฉย
อ่า ลงอีก นี่
พี่กุ้ง
จ้า สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ แม่กุ้งแห่งฟอร์ดอาร์มีราชพฤกษ์พระรามห้าของพี่ๆน้องๆหลายๆท่านน่ะ มีครับชุดพญา มีธีมชุดพญานาคไหม จริงๆอ่ะก็ทำได้เหมือนกัน เป็นนาคีนาคาได้
พี่กุ้งบอกสวยคัก
อ๋อ สวยคักๆ อ่า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ๆเฮ้ยตอนตอนนี้แม่กุ้งอยู่ที่ไหนครับ <laughs>
เออ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ ตอนนี้แม่กุ้งอยู่ที่ไหนใช่ไหม เดี๋ยว พี่อุ๋ยผิดธีม <laughs> ไม่ใช่ตรุษจีน <laughs> เอาแล้วแต่ละคนมาธีมกันแบบน่ารักมากเลยทุกคน มาแบบกันน่ารักมาก บางคนหลุด ไม่แต่เขาบอกว่าไม่ได้หลุด เดี๋ยวรอ รอเฉลยอีกทีตอนเวทีนะคะทุกคน รอเฉลยอีกทีตอนเวที ตอนนี้เราคงไม่มีโต๊ะนั่งหรอก เราก็คงล่องลอย
ไม่ไม่เป็นไร
หรือไม่ก็อยู่กับน้องๆไปค่ะ พี่ๆน้องๆเรา
ไม่เดี๋ยวไปถึงเสร็จใช่ป่ะเราก็จะเข้าไปโต๊ะนู้นแล้วเราก็จะกิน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 ใช่ไหม
อ่า อ่า กินกินแล้วก็กลับ
แล้วก็กลับ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างบันทึกไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกมากทุกคน ดู อ่า เรายัง เรายัง เรายังจะไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวให้ทาง อ่า ทีมของเรามาเฉลยกันอีกทีนึง แต่คิดว่าน่าจะเป็นง่วงกันอ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าง่วงเนี่ย ตอบเพจลูกค้าจนดึกไง อ่า ตอบเพจลูกค้าจนดึกขยันขันแข็งมากเลยค่ะ เลยง่วงกันเลยทีนี้ เราจะดูว่าวันนี้แม่กุ้งของเราจะทากรอบตาดำไหมคะ <laughs> เรากำลังแอบส่องนะคะ กำลังแอบส่อง
ลงทะเบียนกันได้แบบง่ายๆ
ยังนะยัง
สาวสวยอยู่ด้านหน้า อันนี้คืออะไรคะ
หาอยู่ทุกคน หาทุกคนอยู่
ใส่สีเงินกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ ตีมเงินกันเยอะเลยค่ะ ใส่เงินกันเยอะเลย น่าต้องการเงินกันเยอะๆ ดีดี
โอ้พี่ถ้าเป็นเงินนะชุดผมเต็มเลย <laughs> ไม่ต้องซื้อสักบาท
มันก็เอา ก็เดี๋ยวไม่ ไม่เข้าคอนเซปต์ไง เดี๋ยวเหมือนกันใช่ไหม ต้องธีมชุดแม่ย่าศรีสุโธกับพ่อปู่คำชะโนด โอ้โห สาธุ หาชุดไม่ทัน หาชุดไม่ทัน ก็เคยถามไปแล้วไง เคยถามพี่ๆทุกคนไปแล้วว่า ธีมงองู อาจีควรใส่ชุดไหนดี ไม่มีใครตอบเลยอะ
เออ พี่เอถามคนถ่ายแซวคนนู้นคนนี้ให้
เรียนเชิญนะคะใครมาถึงแล้ว
ให้ตีสิ พี่
เขาเข้าไปนั่งข้างในกันหมดเลยอ่ะ
ลงทะเบียนก่อน
เออ
ทีมงานของเราอยู่ข้างในกันหมดเลยค่ะ
ถ้าผมแซวเนี่ยเขาจะถีบเอานะ
แซวอ่ะพี่เอก็แซวแรงไป พี่เขาอยากให้แซวแบบ เออ น่ารักน่ารัก
ด้วย
อุ๊ย เราทีมไหนเนี่ย
แต่ละท่านนะคะ
อันเนี้ย
ค่ะ
อ่าแม่กุ้งครับคนเนี้ยแซวได้เขาไม่ถีบผมแน่นอนอ่ะแม่กุ้งอยากให้แซวอะไรครับ
เงินเท่านั้น
wristband ด้วยรับ wristband นะคะ เพื่อที่จะไปโหวตให้เพื่อนๆมีตังค์ไปลงไปได้
ใช่เพราะว่าเพราะว่า Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระเอ่อ Ford อาร์ เอ็ม เอ หัวหมากเขาจะเป็นธีมเงินค่ะทุกคนเขาจะเป็นธีมเงิน
ครกต้องมาอาปาถ่ายภาพก่อนเป็นที่ระลึกกันก่อนนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่ๆจ๋าโอ้โห
อ่ะ อันนี้ธีมหยังอ่ะ ธีมอะไรอ่ะ
อย่างมันแล้วมันก็ไม่งูเดี๋ยมันจะลงงูยังไงอ่ะ
อ่ะธีมอะไรอ่ะ
เหยี่ยมเหยี่ยมคืออะไรเหยี่ยมคือชื่อ
แยมยโสธรไง
แล้วงองูอยู่ตรงไหน
แยมยโสไม่รู้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
อ๋อมาไม่ทันมาไม่ทัน มาไม่ทันธีมชุด
เอามาผมถ่ายให้พี่มาผมถ่ายให้มา
ธีมธีมอนาคอนดาก็สวย โอ้โหพี่ ไม่ทันไง ไม่ทันก็ได้ธีมแค่นี้แหละแค่นี้ก็โอเคแล้ว
เหมือนกันวันนี้ง่วงเยอะเนาะเตรียมพร้อมนอนก่อนนอนไปถ่ายรูปก่อนนะไปถ่ายรูปก่อน
พี่เด่นสุดเลยตรงกลางเลยเนี่ย
ใครมาถึงแล้วเนี่ยยินดี
พี่เข้าเปล่า
มาจากร้านเดียวกันแน่เลยอ่ะ
ต้อนรับค่ะเข้าสู่งานของเรานะคะ
พี่ตรงกลางเลยกลางนี่เลยดิพี่
อาร์เอ็มเอสองพันยี่สิบห้า
น่ารักอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่เอรออีกท่านหนึ่งรออีกท่านหนึ่ง
วันนี้จัดเต็มกันจริงๆอย่าลืมลงทะเบียนนะคะ รับเป็น wristband แล้วก็
พี่พี่ถอยหลังให้ผมนิดนึงใกล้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 ไอเบียนิดนึงอ่า
ว้าออก อย่าลืมลงทะเบียนค่ะ เพื่อที่จะร่วมการประกวดการแต่งกายด้วยนะคะ
อย่างนั้นต้อง
เรียนเชิญพี่ๆทุกคนเลยค่ะสแกนเลข
อย่างนี้อย่างนี้พี่ทางนี้ผมหน่อยถ้าทางนี้ทางนี้อ่ะอย่างนี้
สแกนก่อนได้นะคะมาลงทะเบียนแล้วก็
นิ่ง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 อ่ะโอเค
เข้ามาร่วมถ่ายภาพ
เฮ้ยไกลไปแล้วพี่
สามร้อยหกสิบ องศากันก่อนเลย แล้วก็อย่าลืมค่ะไปถ่ายภาพด้านหน้า backdrop
ได้อย่างนี้อย่างนี้ก่อนง่ายๆก่อนเลยง่ายๆก่อนมาโอเคสามสามสองหนึ่งครับผมอ่ะผมขอไอ้ไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้ไอ้พี่โป้งอ่า
กดไลค์กดไลค์
สามสองหนึ่งครับผม
mini heart mini heart อ๋อ
อ่ะเฮ้หน่อยเฮ้สามสองหนึ่ง
สวยค่ะ
พี่เอเคสก่อนครับผม
อย่าลืมลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวค่ะ หนึ่งทุ่มตรงเราจะ
ห้องน้ำอยู่ข้างในอ่ะ
เริ่มกิจกรรมกันแล้ว ตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่ เก็บพงเก็บภาพกันได้ ใครหิวเข้าไปด้านในนะคะ เรามีลายอาหาร
อ๋อแม่กุ้งบอกให้จีสัมภาษณ์
นะคะเปิดให้ทุกคนได้
โอเค
อ๋อสัมภาษณ์ได้ค่ะ
ไป
นึกว่าจะให้ผมแซวแล้วเขาถีบเอา
ได้ได้
เนาะลอง
พี่
ให้สัมภาษณ์
ท้องกันนิดนึง
โอเคไป
ให้แซวใครอ่ะ
ก่อนทางสนุกของเราจะมาถึงนะคะ
ยังไม่มีคนของเราเลยนะจ๊ะ แป๊บนึงนะคะ คนไลค์ต้องต้องติด
ไปเลยค่ะลงทะเบียนก่อนนะคะด้านหน้ารับ wristband กันก่อน
เขี้ยวงูครับ ไม่ทันอะไรสักอย่างเลยพี่ไม่ทันอะไรสักอย่างเลย จะเป็นแดคูล่าแทนนะ เพราะว่าปากก็ดำแล้วอะ
รับ wristband กันก่อนได้เลยค่ะ
คิดคำถามอยู่
นางตานีก็มาเหรอ ใช่ปะใช่นางตานีไหม ไม่ใช่ งูเขียว
เดี๋ยวโทรด่วนก่อนนะ
ถามก่อน ถามก่อน
อืม ก็เทไม่ได้เพราะว่าพี่ใช้ฉาก คุยคุยนี่กันคุยนี่
ตอนเนี้ย หิวน้ำมาก ขอน้ำกินหน่อยอะ เจ็บคอมากเลยอะ เจ็บคอมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ น้ำไม่มีค่ะ มีแต่น้ำแข็ง
มีไหม ไม่มีเดี๋ยวเข้าไปทางข้างในเราแป๊บนึง
มีแต่น้ำแข็งอ่ะ ขอสไปซ์หรืออะไรก็ได้นะคะ
จากไหนไหนมีจริงจังหรือว่า อ่าเตรียมเตรียมอะไรแน่นอนคำถามแรกเตรียมอะไรอะฮะ อ่าฮะ โอเค
ตอนแรกอ่ะ
อ๋อได้ได้ได้อยากอยู่ให้ให้พูดถึงสาขาที่อยู่หน่อยตรงนี้รวมกันโอเคพี่ได้ได้ได้แล้วพี่โอเคผมครับผม
ถามทุกคนเลยใช่ไหม
น้องมวน
เออใครก็ได้
อ๋อ ใครก็ได้ โอเค ได้ค่ะ หาคนให้เขามาเป็นพริตตี้หรือเปล่าครับ อาจีอยากเป็นเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนสูงไม่ถึง <laughs> อาจีอาจีอยากเป็นพริตตี้เหมือนกัน แต่ส่วนสูงไม่ถึง สูงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ค่ะลงทะเบียนหรือยังอ๋อรอเพื่อนอยู่โอเคลงพร้อมกันเนาะ
อ่า ถ้าเป็นเอ็มซีก็ยังเก่งไม่พอค่ะ
ลงทะเบียนเข้ามาแล้วอย่าลืมลงทะเบียนประกวดการแต่งกายนะ
ขอ ขอ ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เป็นนักรีวิวไปก่อน
แต่งกันมาขนาดนี้
เป็นนักรีวิวไปก่อนนักรีวิว
เสียหลายแสนหมื่นหนึ่งก็ต้องเอาแล้วแหละนะคะวันนี้
บอกไม่ถูกว่าตัวเองเป็นอะไร ยังเป็นพริตตี้ไม่ได้นะคะส่วนสูงไม่ถึง
มาเลยจ้ะ ลงทะเบียนกันด้วย
เคยจะไปค่ะ เขารับหนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะ เราหนึ่งร้อยห้าสิบหก
ลงทะเบียนได้เลยนะคะอย่าลืมลงทะเบียนนะ
ไม่ถึง อย่าสายอีกสักนาที
ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บนะคะสามารถถ่ายภาพกันก่อนได้เลยค่ะ
ทำดีๆ เธออีกสักครั้ง โคโยตี้ก็เต้นไม่เป็นค่ะ โคโยตี้ก็เต้นไม่เป็นค่ะ เต้นไม่เป็นจริงๆค่ะ เอานึกว่าจะมีน้ำอารมณ์
อ่ะไม่บอก
ก็บอกเมื่อกี้บอกสไปซ์
ไม่มีแต่โค้กตั้งอยู่
<laughs>
อ่ะ
เอาน้ำเปล่าก่อนก็ได้ค่ะ เอาไม่ไม่น้ำแข็งไม่ต้องเอานี้มา โอเค ข้างในเย็นไหม อากาศเย็นไหมข้างใน
ไม่เท่าไหร่ก็ดี
อ๋อ โอเค
แต่เขากินกันแล้วแต่เราไม่ค่อยเท่าไหร่เนี่ย
เราเราเน้นกินข้าวค่ะ เราเน้นกินกับ <laughs> เราเน้นกินกับ
สาขาอื่นก็ได้ เดี๋ยวเราต้องไปตั้งวอร์ดใหม่ทั้งนั้นอ่ะ อ๋อรู้แล้ว
ก็ตรงนี้ไง
ไม่ใครถ่ายรูปเสร็จก็ลากผ่านคุยเลย
อ่าใช่